สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่เข้ามานะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูนะคะ ขอให้ร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรง ขอให้รวยร้อยล้านพันล้าน ให้ยอดปังๆนะคะ ให้ร้อยล้านวิวสองร้อยล้านวิวสามร้อยล้านวิวเลยนะคะ วันนี้ยายเอี้ยงรักหมานะคะ มาคุยเรื่องวันนี้มีผู้ใจบุญนะคะยายเอี้ยงลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องการให้ข้าวหมาจรนะคะ จะลง สามสี่ ช่องทางนะคะ มี Facebook มี TikTok มี Tweet มี YouTube นะคะ มี Instagram นะคะ ลงเกี่ยวกับการให้ข้าวหมาจรในแต่ละวันนะคะ ทั้งเช้ากลางวันแล้วก็ตอนรอบดึกประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะคะ ก็มีผู้ใจบุญทักมาทาง inbox นะคะ ชื่อคุณปุ๊หรือคุณปูเนี่ยนะคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษคือ พี ยู นะคะ ไม่ทราบว่าอ่านว่าปุหรือว่าอ่านว่าปู ก็ได้บริจาคเงินผ่านมาทางบัญชีธนาคารนะคะ มีความประสงค์จะช่วยเหลือข้าวอาหารหมาจรนะคะ ที่เราช่วยเหลือ แกเข้าไปดูในเพจที่เราลงไว้นะคะ ก็เลยเกิดความสงสาร แล้ววันนี้แกบอกว่ามันเป็นวันพระวันอาสาฬหบูชา แกอยากทำบุญร่วมนะคะ ก็เลยขอเลขบัญชีไปเพื่อโอนเงินให้ให้ซื้อข้าวให้เด็กๆนะคะ วันนี้ยายเอี้ยงได้ไปซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปซื้อมากระสอบละหกร้อยกว่าบาทนะคะหกร้อยแปดสิบบาท ซื้อเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ลงไปในเพจให้ให้ดูแล้วนะคะ ให้คุณปุ๊ทางไปทาง inbox ก็ส่งไปให้ดูแล้ว แล้ววันนี้นะคะ หลังจากกลับมานะคะ มีคุณพี่นะคะ ที่อยู่แถวแถวร้านค้าของยายเอี้ยงที่ซอยเปียนนท์นะคะ ไม่ทราบชื่อค่ะ แต่ทราบว่ายายเอี้ยงให้ข้าวหมาจรนะคะ แกก็เลยบริจาคอาหารเม็ดมาให้นะคะสามถุง บอกว่าวันนี้เป็นวันพระเหมือนกัน แกอยากทำบุญนะคะ แกก็เลยเอาอาหารมาให้ที่ร้านนะคะ และมีความประสงค์ว่าจะนำมาให้อีกนะคะ เพื่อช่วยเหลือหมาจร เพราะว่าแกเห็นยายเอี้ยงนะคะ ตอนเย็นๆเปิดร้านแล้วเนี่ยยายเอี้ยงจะเดินเอาข้าวไปให้หมาจรตามซอยที่อยู่ซอยแสงสีนินอยู่หมู่บ้านชื่นสุขอยู่ตรงตลาด ตรงซอยเปียนนท์ทั้งหมดนะคะ เด็กๆเหล่านั้นจะได้กินข้าวจากทางที่ยายเอี้ยงทำขึ้นมานะคะ โดยไม่ได้ขอรับบริจาคใดๆจากผู้ใดนะคะ เพียงแต่ว่าเราลงเพจลงเอาไปลงไปให้ อยากจะลงนะคะ เราทำเหมือนที่เราอยากจะลง เรามีความตั้งใจที่เราอยากจะลง เราก็เลยลงสื่อสารออกไปทางตามเพจต่างๆ แล้วตอนนี้ยายเอี้ยงก็เข้ามาทำ Facebook ด้วยความตั้งใจนะคะ ก็เลยเอาข้อมูลข่าวสารลงไปในเพจ ลงไปบอกให้รู้ว่าวันวันหนึ่งเนี้ยยายเอี้ยงทำอะไรบ้าง